ที่บ่ได้มา ตั้งแต่พายุเข้าตั้งแต่มื้อพู้นพุ่น ข้างล่างก็บ่ได้กรีด เป็นสัปดาห์พุ่นข่อยบ่ได้มา ผีสองตัวนั่นก็มาคือเก่าล่ะพี่น้อง ข่อยให้บูมขี่ไปเดี๋ยวทางมันยากดูล่ะ ยางก็บ่ได้กรีด โอ้ย งึดหลาย เงินก็เบิด แต่หากินนำคนละเคิ่งได้ซุมื้อนี่ ซื้อของ มันขี่อันมันแล่นนำบูมไปแล้ว อันซุมมัน <laughs> ผีสองตัวนั่น แล่นลัดตั้งแต่อันกลางทางพุ่น ฮอดแต่หน้าสวนพุ่น แล่นมาหับแล้วมันน่ะ มีหยังมาสู่มันกินดอก เบิ่งทางกับรถข่อยก็แฮงมื่นดี ก็เลยยากเอาซะ เสียงน้ำไหลจอกๆ อยู่ แรงฝนตกใหม่ๆ เด้นี่ ได้กรีดมีดเดียวบ่ยาง ได้กรีดแต่ข้างบนต่างหาก ข้างล่างหั้นได้ถืกอยู่ <coughs> ถ่ายสู่เบิ่ง ทางก็มื่นดีดี มาเบิ่งโปยาง ย่านโปยางหายซั่นเด้ ฝนตกแฮงหลายมื้อ เมื่อกี้ฝนตกเขาก็คักไง โปยางอยู่นำร่องน้ำพุ้น ซุมนี้เห็นบ่พลาดดอก ซุมอีหนูดี อีโคลามันอยู่ตลอดแหละ มายามใดเห็นยามนั้น ทางก็มันทางมาง่ายๆ เด้ หายากอยู่เด้ ทาง ยางก็บ่ได้กรีด ฝนก็เข้าทุกมื้อ งึดหลาย ให้มื้อนี้ล่ะ ฟ้าที่แจ้งๆ ส่วนกันมา นั่นไปถ่ายเถียงกันละ ซุมมัน ซุมสองตัวนั่น เสียงน้ำไหลอยู่ มันยังอยู่ใกล้ภูเนาะ ฝนแฮงตกดีเบิดอยู่หั่น รถล้ม คันรถบ่ล้มนะ ปานนี้ข่อยได้ขายแล้ว ขี้ยางข่อยนะ อันนี้รถล้มแล้วมาบ่ได้อีก ตอนนั้นฝนบ่ตกดอก เจ้าของรถก็บ่เห็นมาเบิ่ง มาหยัง แม่ก็ฝากความไปบอกเพิ่นอยู่เด้ว่าให้มาเบิ่งแหน่ บัดหมาเจ้าของน่ะฟ้าวไปหาหมอคัก บ่มาเบิ่งตุข่อยซ้ำ ข่อยน่ะบ่คนมักยากดอก บ่ได้ว่าสิเรียกร้องว่าสิได้เอาเงินเอาหยังกับเพิ่นดอก มาถามข่าวกันแหน่เนาะ โคล่า ใจฮ้ายใจดำคัก <laughs> หมาน่ะมันบ่รู้เรื่องดอกคนนะ หมาเจ้าของ เบิ่งดูสิย่าง เอ๊ะหมาหมู่นี่แหม นี่มาดีใจกะด้อกะเดี้ย ไปไปไป หนูดีไป เบิ่ง เอ๊ะ มันสิย่างอะ มันกระจกกระลุย เอ้ย เบิ่งดิ มาสั่งเถอะเนาะ ไปไป ย่างหุ่นไปเถียงหุ่นไป ซุมนี่มาได้อยู่ตลอดสูนี่ ไปไปไป ไป เอ๊ะ เสียเวลา มาซื้อยากินเอง เห็นแม่ฝากความไปว่าเพิ่นสิมาเบิ่ง เซ้อตุ้ย ข้อยงึดหลาย ข้อยกินน้ำได้ <laughs> สูนแนวนั้น <laughs> เสื้อหนึ่งบูมอ่อน มีไปไล่ขามันอยู่ หมาเอาตัวนั้น หูฟังยังห่างกระเป๋าก็ขาด โอ้ย ปานนี้ได้ขายแล้วค่ะ รถบ่ล้ม นี่มาเสียเวลาอีก พอเสียแผลเซาแน่ก็ฝนตกพายุเข้าบัดนี้ จะตื่มกัน เฮ้ย เมื่อย เมื่อยละ <laughs> หมู่หมาเอ้ย มาเห็นตลอดแหละซุมนี่ แล่นลัดตั้งแต่กลางทางพุ้น โอ้ย เมื่อย หาทำนี่ก็เมื่อย อันนี้ข่อยมาบ่ไปใส่ดังนี้ นอกจากสิกลับบ้านมันยังค่อยสิไปเถียงมัน มันมารอกินอยู่นี่อะซุมนี่ อีหนูผี หนูผีเอง นี่หนูผีเอง พวกละ พวกละ นอน นอน โอ้ เนี่ยนะ พวกละ เบิ่ง อย่าโดด เมื่อย เมื่อยละ คือมีแต่ขี้ตม จะมันไปหลินอีหยังมา ที่ขึ้นเถียงแล้ว หลังจากเคยมาในรอบหลายปี รอบหลายปีเนาะบุ๋ม ตรงนี้ก็ยังอยู่คือเก่า อยู่หารอกินนะ แล้วทีนี้มันมีหยังหลายท้ายตัวเบิ่งคือ ตลก หน้าตา หน้าตา มันสิหาวยังกระดอกกระเดี่ย